สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูฝนนะคะคุณครูอัชนาแซ่ชัวนะคะเอาเด็กๆหยิบหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กขึ้นมานะคะ แล้วเปิดหน้า สี่นะคะ อ่านะคะอาหารที่หนูชอบ อาหารที่หนูชอบ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีอาหารที่ชอบและตกแต่งให้สวยงาม วาดภาพระบายสีอาหารที่ชอบและตกแต่งให้สวยงามนะคะ มี พระมีภาพช้อนมีส้อมมีจานนะคะให้นักเรียนวาดภาพอาหารลงไปนะคะ ให้สวยงามนะคะ วาดภาพแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ อาหารนี้ที่มีประโยชน์อย่างเช่นนะคะเดี๋ยวครูจะวาดให้เด็กนักเรียนดูนะคะ อ่า อ่า อ่าเด็กๆทายสิคะว่าอะไร ไข่ดาวนะคะเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะที่เด็กๆควรรับประทานนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ